เจ๊บุ๋มเสียงวิหกนะคะ ล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวยาวๆรัวๆถึงเรื่องนี้กำลังพยายามทำสิ่งนี้อยู่อ่าหลังจากที่มันเกิดประเด็นดราม่าเนาะทุกคน เรียกว่าอดีตแล้วกันอ่ะเจ๊บุ๋มอดีตหมอลำเสียงวิหก คือจากล่าสุดนะคะ จากไม่กี่วันที่ผ่านมาที่ทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาโพสต์เดือดสองโพสต์ต่อกันค่ะ และได้มีการพูดแคปโพสต์ของทางเจ๊บุ๋มเสียงวิหกนะคะ ลงมาเดี๋ยวสาวเนยจะอ่านให้ฟังถึงประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นย้อนไปดราม่านะคะ ก็คือเนี่ยโพสต์แรกเลยของทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกที่ได้โพสต์ถึงเจ๊บุ๋มนะคะ ก็คือเจ๊บุ๋มโพสต์โพสต์เฟซบอกว่า สิบเก้า ธันวาคมเจอกันกับสายงานหมอลำกับวงใหม่คณะใหม่ เนี่ยพอโพสต์โพสต์นี้ออกไปหลายคนตกใจและทางบอสนุก็ได้แคปขึ้นมาค่ะ หลังจากที่บอสนุแคปมาก็บอกว่า แหมทำเป็นไม่พอใจย่าลำดวนมีปัญหากับย่าอาอาย ที่แท้ก็โดนซื้อตัวไปนี่เอง พี่ก็ตอแหลเหมือนกันเนาะ เอาหน้ามาตบสักทีสิ ไม่ได้เสียดายหรอกนะคนแบบนี้ โอ้โห หลายๆคนเห็นแล้วก็ถือว่าแรงมากๆสำหรับโพสต์โพสต์นี้จากทางบอสนุหมอลำเสียงวิหก และต่อมานะคะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาบอสนุก็ได้มีการมาโพสต์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเจ๊บุ๋มได้ออกมาขัดแย้งอ่ะ ออกมาแย้งประเด็นที่ว่าไม่มีใครซื้อตัวทั้งนั้นวิ่งหางานเอง ถ้าให้เงินเดือนตามที่ตกลงจะลาออกไหม หัดย้อนมองในสิ่งที่ไม่เปิดเผยบ้าง ไม่ได้อยากมีปัญหา และใครไม่รู้อะไรทักถามได้ เนี่ยทุกคน และบอสนุก็มีการมาโพสต์อีกบอกว่า เงินเดือนกูให้มึงตามที่ตกลงกัน มึงมานั่งเช็คคนเต้นเฉยๆ มึงจะให้กูจ้างมึงเดือนละสามหมื่นเลยเหรอ อ่ะ โซเชียลก็ถ่ายให้ไม่หักเปอร์เซ็นต์นะ ก็ให้ถ่ายไม่หักเปอร์เซ็นต์ ที่อื่นดีกว่ามึงก็ไป อย่ามาตอแหล พูด มึงให้บอกหัวหน้าวงที่มึงจะไปให้ไหม อ่า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เป็นประเด็นที่เดือดมากๆ แล้วทาง เอฟ ซี ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย บอสนกเลยคนแรก บอสนกเข้ามาบอกว่า บ่แม่นเพิ่นอยากได้เงินเดือนเดือนละสี่หมื่นบ่ อ่า ทุกคน อยากไปก็ควรเปลี่ยนนามสกุลค่ะ อ่า นามสกุลเสียงวิหกไม่มีคนที่อยู่ในชีวิตจริงๆกับวง อ่า เอาใจแล้วค่ะ คิดว่าเขาออกไปเพราะอะไรนะคะทุกคน เขาทำให้ เอฟ ซี หลายคนเสียความรู้สึกที่มีคนแบบนี้อยู่ในองค์กรอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน คือคนก็บอกว่าเนี่ย ถ้าไปคุณก็เปลี่ยนชื่อจากเจ๊บุ๋มเสียงวิหกออกสิ แล้วคุณคนแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในองค์กรเสียงวิหก อ่ะ ถ้าเขาไปเลยก็ไปแล้วก็ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ย เจ๊บุ๋มก่อนไปเอานามสกุลเสียงวิหกออกด้วยนะ เดี๋ยววงอื่นเขาจะเสียชื่อนะจ๊ะ อ่า ย่านุจริงๆ ตรงๆ จริงใจเนี่ย บอสนุเป็นคนที่จริงใจเนาะทุกคน แล้ว คือหลังจากที่มีประเด็นแบบนี้ออกมา จะพาไปดูทางเจ๊บุ๋มนะคะ ออกมาเคลื่อนไหวรัวๆเลยค่ะถึงประเด็นนี้นะ หลายๆคนก็จับตามองอยู่ว่าเจ๊บุ๋มเนี่ยเคลื่อนไหวว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวสาวเนยจะพาไปดู เพราะว่าสาวเนยก็ได้ไปดูความเคลื่อนไหวของทางเจ๊บุ๋มนะคะ ตอนนี้ชื่อยังชื่อว่าเจ๊บุ๋มเสียงวิหก เพราะอะไรนี่คือสิ่งที่เจ๊บุ๋มกำลังพยายามอยู่ค่ะ เจ๊บุ๋มกำลังพยายามที่จะเปลี่ยนชื่อค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปไล่ดูนะคะ จากโพสต์โพสต์นี้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะเนี่ยเขาบอกว่า ย้ายบ้านจ้าใครยังรักยังเมตตากดเพิ่มเพื่อนเฟซใหม่ด้วยนะครับอ่าเป็นการสมัครเฟซใหม่ แล้วก็บอกว่าในนั่งทำเฟซทั้งวันเลยเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยทำเฟซใหม่สำรองอยู่อ่าแล้วก็บอกว่าอ่าเนี่ยปัญหามีไว้แก้และก้าวข้ามผ่านไปให้ได้นะคะ และทุกๆวันจะดี เพราะสุดท้ายทุกคนต้องจากโลกนี้ไปเหลือแค่คุณงามความดีเท่านั้น เนี่ยแล้วก็บอกว่าพอเปลี่ยนชื่อยืนยันการเปลี่ยนแปลงมันขึ้นแบบนี้ คือเป็นการยืนยันตัวตนสองชั้นนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไล่ยาวๆไปบอกว่าเนี่ยอ่าล่าสุดก็เห็นว่ากลับไปสู่งานที่ถนัดนะคะ ทุกคนบอกว่าคัดของญี่ปุ่นในวันที่ไม่มีถ่ายละคร ไม่มีการดูแลศิลปิน ไม่มีการดูแลดาราหรือออกกองถ่าย ก็จะมาช่วยพี่สาวร้านที่อยู่กรุงเทพนะคะ สมัยก่อนอะไรประมาณนี้ คัดไปสะสมไปนะคะของญี่ปุ่น ก็คือเจ๊บุ๋มเนี่ยก็เป็นคนที่อดีตเคยดูแลดาราศิลปินนะคะ ทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นอีกเฟซนี้นะคะเฟซเจ๊บุ๋มเสียงวิหคเนี่ยจะเคลื่อนไหวถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นก็คือสิ้นเดือนธันวาคมค่ะเฟซนี้จะเคลื่อนไหวถึงสิ้นเดือน ถ้ายังแก้ไขไม่ได้ ใครยังเอ็นดูคนเบื้องหลังคนนี้ย้ายไปนี่นะครับบ้านใหม่ นั่นก็คือเฟซใหม่ที่ชื่อเฟซว่าบุ๋มคนเบื้องหลังค่ะ นี่นะคะเห็นไหมเดี๋ยวเอาจะแปะขึ้นให้นะคะ ถ้ามันไม่เห็นเนี่ยบอกว่าจะย้ายไปเฟซที่ชื่อว่าบุ๋มคนเบื้องหลัง เพราะว่าเฟซนี้เนี่ยเจ๊บุ๋มเสียงวิหคไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเฟซได้นะคะ ทุกคนก็มีมีถามนะ มีการมาถามด้วยว่าเนี่ยเออใครที่แบบแก้เฟซใครที่แบบเป็นแบบรับแก้เฟซแก้ชื่อเฟซไหมเพราะว่าไม่สามารถแก้ชื่อเฟซได้เลยนะคะเนี่ยเปลี่ยนชื่อเฟซยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะเพราะเบอร์ไม่ใช่เบอร์ที่สมัครอ่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้จริงๆจะทำเฟซใหม่กราบขออภัยเจ๊บุ๋มก็บอกนะคะสำหรับคนที่ไล่ไปเปลี่ยนนามสกุลออกจากเสียงวิหคอ่าเห็นไหมทุกคนก็ออกมาเปลี่ยนเนาะแล้วก็ ก็เห็นว่าออกมาอันนั้นด้วยกราบขอบพระคุณนะทุกคนเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปขออ่านก่อนนะคะ กราบอ่ากราบขอบพระคุณเสียงวิหกที่เมตตารับคนเบื้องหลังอดีตวงการบันเทิงคนนี้มาร่วมทำงาน วันนี้อาจจะมีเหตุผลจำเป็นที่ป้าบุ๋มเจ๊บุ๋มคนนี้ต้องมีเหตุที่ทำให้เลือกเส้นทางเดินกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เอ็นดูรักใคร่บุ๋มกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ในวงหลายๆท่านที่เอ็นดูเมตตาบุ๋มกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆในวงที่เป็นกันเองเหมือนพี่น้อง ขอบใจน้องๆแดนเซอร์ที่น่ารักทุกคนที่เป็นเหมือนน้องอ่ะเหมือนเพื่อนคอยสร้างเสียงหัวเราะด้วยกันขอบคุณคนที่ไม่ชอบอาจจะทำตัวเด่นเกินไปหรือไม่ชอบบุ๋มเพราะหลายๆสาเหตุ ก็ทำให้พวกคุณรู้ไว้ว่าคนที่พวกคุณไม่ชอบไม่ได้อยู่แล้วก็ขอให้พวกคุณจงยิ้มออกมาและจงยิ้มด้วยความบริสุทธิ์ใจให้กับคนอื่นขอบคุณเส้นทางหมอลำที่ทำให้คนเบื้องหลังคนนี้อ่าจากที่ไม่เคยทำได้โอกาสได้สัมผัสขอบคุณขอบคุณและขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกคนคนก็บอกว่าเอ้าจะไปไหนเจ๊บุ๋มคนบอกว่านะเสียดายนะเจ๊บุ๋มดูแลน้องดีมากๆแล้วก็ติดตามเจ๊บุ๋มตลอดไป เสียดายเสียดายคนที่เสียดายก็มีนะคนที่เข้ามาห่วงใยก็เยอะอ่ะคนที่เป็นกำลังใจก็เยอะแต่ใดๆทั้งสิ้นนะคะนานาจิตตังคนเราย่อมมีเหตุผลเป็นของตนเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่นะคะหลังจากที่บอสนุออกมาเดือดเนี่ยฟาดเดือดเนี่ย หลายๆคนก็บางคนก็เข้าใจบางคนก็ยังไม่เข้าใจแต่ประเด็นนี้ก็คือสุดท้ายเขาก็เลือกทางเดินใหม่ของเขาแล้วเราก็ถ้าอยากใครนะอยากสนับสนุนก็ตามไปสนับสนุนได้ สิ้นเดือนนี้น่าจะมีการเล่นเฟซใหม่เจ๊บุ๋มคนเบื้องหลังนะคะเจ๊บุ๋ม หมอลำเสียงวิหกเนี่ยอาจจะปิดถาวรไปเลยเพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนชื่อเฟซได้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้วงหมอลำเสียงวิหกเป็นกำลังใจให้เจ๊บุ๋มด้วยนะคะในการเลือกทางเดินใหม่ที่อาจจะดีกว่าเดิมและคิดว่ามันอาจจะไปได้ดีกว่าเดิมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะสาวในอีสานคาบข่าวก็ มีเรื่องมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะผิดพลาดประการใดนะคะคลิปนี้รู้สึกว่าจะพูดลิ้นพันไปหน่อยนะคะทุกคนยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ